เราฉีกทิ้งแล้ว เห็นไหมเราฉีกทิ้งแล้วฉีกทิ้งมันแล้วที่คำนินทาว่าร้ายคำลาภยศสรรเสริญเราฉีกทิ้งแล้ว
เปิดชีวิตและแนวคิดสุดโต่งของอาจารย์ไม้ร่ม ที่สังคมยังตั้งข้อสงสัย หลายคนคงรู้จักอาจารย์ไม้ร่มธรรมชาติอโศก ศิลปินอิสระวัย 81 ปี ที่มีแนวคิดในการใช้ชีวิตแบบสมถะ เรียบง่าย ทิ้งเงินค่าจ้างมหาศาล ออกมาอยู่กับธรรมชาติ สร้างงานศิลปะจากเปลวไฟ ใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาที่อายุรุ่นหลาน รุ่งรุ้งเริงธรรมธรรมชาติอโศก
ด้วยขี้เถ้า
ซักปกติค่ะเหมือน
ขี้เถ้า
ตามปกติ
ทั่วไปแต่เราใช้ธรรมชาติซักทันทีเลยด้วยไม่ได้ใส่ตะกร้าหรืออะไรไว้
เหมือนทั่วไป
คือหลังจากเราเปลี่ยนชุดนี้เราซักเลย
สบู่ใช่ไหมคะ
ใช้ครับผมเราใช้สบู่ทุกวันที่ทำกับดินครั้งแรกที่คุณถูคุณจะรู้สึกว่า
เนี่ย
เหมือนคุณอยู่ในอ้อมกอดของแม่มันนุ่มนวล
ทั้งคู่ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างเรียบง่าย และมีผู้ที่ติดตามผลงานอยู่มากมาย แต่เหรียญมักจะมีสองด้านเสมอ นอกจากผู้ที่ชื่นชมแนวคิดของอาจารย์แล้ว ก็ยังมีอีกฝั่งหนึ่งที่ตั้งข้อสงสัยกับแนวคิดและการใช้ชีวิตที่สุดโต่ง รวมถึงบางอย่างที่ดูแปลกเกินกว่าจะตีความว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าความเรียบง่าย ตัวอาจารย์ไม้ร่มเองก็มีวิธีจัดการกับเรื่องนี้ในวิถีแบบตัวเอง
เป็นบ้านหลังเดียวในโลก บอกได้เลย ที่อยู่สูงที่สุด ที่ผมอยู่เดี๋ยวผมสร้างขึ้นมาเองใช้หินวางแล้ว เป็นเขาเรียกว่าผมตั้งชื่อว่ายอดเขาว่าเขาว่าอย่างเขาว่าบ้าเขาว่าบ้ากามเขาว่าจนเขาว่าอะไรต่างๆเขาว่าอย่างนี้ใช่
เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้ แต่อาจารย์อยู่บนยอดไปแล้ว
เหนือมันอยู่บนยอดเหนือมันเลย
โอ้โห
ทำยังไงล่ะที่เราข้ามเขาว่าได้
คือรู้ว่าต้อง รู้จักตัวเองก่อน รู้จักสิ่งที่เราทำค่ะว่า มันมีประโยชน์หรือเปล่าแยกได้ว่าอันไหนเป็นคุณเป็นโทษและเราทำสิ่งนั้นแม้จะมีเขาว่าอะไรต่างๆนานาทั่วทั้งโลกก็ตามแต่สิ่งที่เราทำเรารู้จักตัวเองแล้วเรารู้ว่าสิ่งนี้มีประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่นสิ่งนี้เราก็ควรทำแค่นั้นเอง
เราฉีกทิ้งแล้ว เห็นไหมเราฉีกทิ้งแล้วฉีกทิ้งมันแล้วที่คำนินทาว่าร้ายคำลาภยศสรรเสริญเราฉีกทิ้งแล้วเห็นไหมฮะ เราไม่แคร์กับตัวนั้นเลย แล้วเราเอาตัวนั้นมาเช็ดเท้าเลยเราเอาตัวนั้นมาถูพื้น แล้วเราเอาตัวนั้นนะ มาเป็นเสื้อเป็นอาภรณ์ประดับกาย แล้วคุณจะว่ายังไง ว่ามาเลย เราอยู่เหนือเขาว่าจริงๆเพราะเราไม่ได้สะทกสะท้านแต่ เมื่อไรเราทำชั่วแล้วเขาว่านั่นแหละ เราจะต้องสะทกสะท้านหวั่นไหวต้องปรับปรุงต้องเสียใจต้องอะไรถ้าจะเป็นนะก็ต้องเป็น
ต้องฟัง ต้องปรับ
แต่เราต้องปรับถ้าเขาว่าแล้วมันจริง เราชั่วจริง เราปรับทันทีเราเปลี่ยนทันที เนี่ยเราทำเป็นภูเขาก่อนเราก็ทำเป็นทุ่งนา
ท่านพี่ลูกนั้นงอมกว่า
งอหมด
เหรอค่ะ เอาไว้
ยัง นี่สับปะรดเราก็ปลูกไว้ จะได้เป็นสับปะรดเสียที ตอนนี้ยังไม่สุกนะ
มีอะไรบ้างท่านพี่
พวกนี้ มันจะเลื้อย ถอนวัชพืชบางอย่างที่เราไม่ใช้